สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเกาหลีกับตูนวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปเข้าสวนพีชกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่บ้านสวนนะคะ เราจะพาทุกคนไปตัดต้นพีชที่เขามีอายุมากๆแล้วนะคะ ต้นพีชพวกนี้เราจะต้องตัดทิ้งนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะยืนต้นตาย เขาจะไม่ได้ออกลูกออกผลให้เราแล้วนะคะ เราก็เลยต้องตัดเขาทิ้ง แล้วก็เอาต้นใหม่มาปลูกแทน แต่วันนี้เราจะแค่ตัดต้นเก่าทิ้ง แล้วก็ช่วยพ่อปู่แต่งกิ่งนะคะ ตอนนี้เราเข้าสวนกันดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ
นี่ค่ะเราก็เดินมาถึงสวนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าพ่อปู่กำลังทำอะไรอยู่ พอมาถึงนะคะ เราก็เห็นพ่อปู่กำลังตัดต้นที่อยู่ข้างหน้านี้อยู่เลยค่ะ พอดีเลยอยู่ใกล้ๆ เราก็เลยขอดูท่านตัดไปก่อนนะคะว่าท่านทำยังไง ปกติแล้วถ้าพ่อปู่อยู่สวนคนเดียวก็จะต้องเข้ามาทำงานในสวนแค่คนเดียวแบบนี้เลยค่ะ ต้องรอวันว่างๆหรือว่าวันหยุดที่ทุกคนไม่ได้ทำงานประจำกันแล้วก็จะกลับมาช่วยงานที่บ้านกันค่ะ เวลาตัดเราก็จะต้องดูด้วยนะคะว่าต้นมันเอียงไปทางไหนเราก็จะได้อยู่อีกฝั่งหนึ่งของทางที่มันเอียง เพราะว่าเวลาตัดแล้วมันจะได้ไม่หล่นมาโดนขาโดนแขนเรานะคะ มันอันตราย พอดูพ่อปู่ตัดได้สักพักแล้วทีนี้ก็ถึงเวลาเราโชว์ฝีมือบ้างแล้วค่ะ นี่พ่อปู่สอนนะคะว่าตัดยังไงทำแบบไหนนะคะ
왜 이거 하나랑
เป็นไงบ้างคะ หน่วยก้านพอใช้ได้ไหมคะ จริงๆอันนี้พ่อปู่ไม่ให้ทำนะคะ เขาบอกว่าเป็นงานผู้ชายค่ะ เราก็บอกว่าอยู่บ้านทำแต่งานบ้านอยู่แต่ในครัวมันน่าเบื่อค่ะ เราก็เลยอยากออกมาช่วยทำบ้าง พ่อปู่ก็เลยบอกให้ทำก็ได้ลองดูลองดูถ้าทำได้ก็จะให้ทำค่ะ ทีนี้เกิดว่าเราทำได้ถูกใจค่ะ ก็เลยทำยาวเลย ตอนเราอยู่ไทยนะคะ เราก็เป็นเด็กท้องไร่ท้องนาคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ที่เวลาพ่อแม่ไปนาไปสวนเราก็ไปด้วย ไปเล่นน้ำโคลนน้ำคลองเล่นน้ำท้องนาอะไรแบบนี้เหมือนกันค่ะ
여기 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 아니야.
เห็นอากาศแบบติดลบอย่างนี้นะคะ จะบอกว่าพอมาตัดไม้แล้วเหงื่อออกนะคะ เหงื่อแตกจนเสื้อข้างในเปียกเลยนะคะ แต่สำหรับเราความรู้สึกว่ามันสนุกดีค่ะ เหมือนได้ทำอะไรใหม่ๆ เราชอบค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาพักเที่ยงค่ะ กลับบ้านค่ะ ไปทำกับข้าวให้ท่านทานกันค่ะ ก็จะทำเป็นเมนูง่ายๆนะคะ นั่นก็คือก๋วยจั๊บค่ะ ในตู้เย็นมีหมูยอกับเส้นก๋วยจั๊บสำเร็จรูปอยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะทำให้ท่านทานในอากาศหนาวๆแบบนี้ทานกับน้ำซุปร้อนๆ ซดน้ำแกงร้อนๆอย่างนี้ ทำให้ร่างกายอบอุ่นดีค่ะ เราก็จะหั่นหมูยอนะคะ หั่นผักทุกอย่างเตรียมมาไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วก็มาลวกเส้นนะคะ เราจะไม่ใช้วิธีการต้มเส้นลงไปแบบเป็นถ้วยๆอย่างนั้นนะคะ เพราะเคยทำแล้ว พอต้มไปสักพักนึงรู้สึกว่าแป๊บเดียวเส้นมันเละนะคะ ก็เลยจะใช้วิธีลวกเอาค่ะ เราจะนำทุกอย่างมาลวกทั้งหมดเลยนะคะ เราก็คิดว่าน่าจะเป็นแล้วแต่ยี่ห้อนะคะ ว่ายี่ห้อไหนเส้นลวกง่ายลวกเร็ว ลวกช้าลวก1นาทีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เส้นยี่ห้อนี้เราลวกแค่ประมาณ1นาทีค่ะ เราก็เอาไปเสิร์ฟอ่ะ คือแป๊บเดียวเส้นมันขาดนะคะ คีบไม่ได้ก็เลยใช้วิธีลวกเอาค่ะ ลวกแป๊บเดียวช่วงระหว่างรอน้ำเดือดเราก็มาจัดจานเตรียมเอาไว้ก่อนเลย เราก็จะใส่หมูยอ ใส่ผัก ใส่เครื่องเคียงที่เราลวกเอาไว้เมื่อกี้ทั้งหมดนะคะ เราจะใส่ไข่ด้วยนะคะ น้ำเดือดเราก็ตอกไข่ใส่ได้เลยค่ะ โอเค สุกแล้วนะคะ เราก็ตักน้ำซุปใส่ถ้วยได้เลย
정치가 다 그 안에 미겨져 있는 거요. 오늘 이제 다.
ทีนี้เราก็จะใส่หอมเจียวที่เขามีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่พริกป่นลงไปนิดนึง แล้วก็เครื่องปรุงรสของเขาที่เขามีมาให้ในซองนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน น่าทานค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ในช่วงที่ทานข้าวกันอยู่ก็ดูทีวีไปด้วยนะคะ คือดูข่าวค่ะ ช่วงนี้นะคะ ที่นี่เกิดไฟไหม้หลายที่หลายแห่งมาก ก็คือไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟไหม้ตึกอาคารนะคะ เกิดไฟไหม้หลายพื้นที่มาก ก็คุยกันอยู่กันว่าทำไมถึงเกิดไฟไหม้ง่ายขนาดนี้ เอาละค่ะหลังจากทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะคะ เราก็อยากฝากขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปเรามาจนถึงณตอนนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน และถ้าหากมีใครอยากให้เราทำคลิปแบบไหนนะคะ อยากให้เราไปไหนนะคะ อยากให้เราทำอะไร ก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกกำลังใจเลยที่พูดคุยแล้วก็สอบถามกันเข้ามานะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากขอให้ทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้คลิปของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ